สวัสดีพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มันเดินตกปลาคลองประเวศกันนะครับผม ตรงนี้เป็นคลองใหญ่นะครับตรงนี้ นี่มากับน้องทรายนะครับ น้องอยู่แถวลาดกระบังนี่ครับผม เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะเดินไปตกตรงคลองแม่จันทร์ครับ
อ๋อหิวน้ำอย่างเดียว
เดี๋ยวลอง
test
เทสดูนะครับว่า
จูนลอกไปเรื่อย
เช้าๆน่าจะผิวน้ำเนาะ
ใช่ เก็บกัดไง
ฮะ
เก็บกัด เอาชุดเดินหนอนมาแล้วก็เดินหนอนเลย
พอ มัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ไง
เช้านี้อยู่น้ำริมฝั่ง
ผิวน้ำน่าจะกัดดีนะเดี๋ยวลองดูก่อน
ครับแต่มันไม่ใหญ่ เรา เน้นใหญ่ เราเน้นคัดไซส์กัน
คัดไซส์ใช่ไหม <laughs> ไซส์ไหนล่ะไซส์แว่น
ใจแว้นเนี่ย
<laughs>
มันกวนดีจริงๆนะ
หย่อนอยู่แถวนี้เผื่
แย่เข้าไป
อมีตัวนะ
ใช่ ชอบแย่พวกรูนี่แหละ แล้วมันก็ชอบมานอนคุกอยู่จริงๆนะ พวกเนี้ย นั่นแหละนั่นแหละ ติดอะไรวะเอา ผมก็งงเอา
ถ้าเป็นผิวน้ำ ผิวน้ำก็กัดยากอยู่แถวนี้
กัดแถวนี้กัดยาก รถมา
รถมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่า จะมีผลงานไหมครับวันนี้ ไปแล้วครับ
แถวนี้เช้ายิงปลานิล
แถวนี้นะ
ช่วงหน้าหนาวอ่ะผมหาธนูยิงปลานิลปลานิลไซส์นี้เฮีย
ทำไม
ไซส์นี้เลยอ่ะ
ไม่ซื้อปืนเลย
ไอ้พวกนี้แหละธนูนี่แหละแล้วใส่ลอกเอา
นะครับ
ปลานิลตัวฝ่ามืออ่ะ
อ๋อ
เล็กๆเนี่ย
นี่ครับผม คลองแม่จันนะครับ
ใช่
โอ้นี่ไงใครเอา
นู่นน่ะปลานิลเห็นปะ
สายเอาเหยื่อมาสละชีพไว้ตรงนั้น
โอ้โห เอามันเยอะ
อืม คลองนี้สวยนะครับคลองนี้ เข้าไปข้างใน เคยมาตกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ไปหนึ่งแต้มนะตรงนั้นนะ แล้ว
มาแล้วครับช่อนของแม่จันครับ
โอ้ มาแล้วปลาช่อนคลองแม่จันตัวแรกของเราแล้ววันนี้
ตัวแรกครับเดี๋ยวเก็บไปให้เด็กๆน้อยข้างบนครับ
โอเค นะครับ น้องนำนะครับตัวหนึ่งนอนหลุดเลย
โอ้ยไปกินจิ้งจกมาแล้วอ่ะ
เหรอ
เนี่ยมันอะไรมันวิ่งมากัดจากข้างฝั่ง
โอเค
สวยอยู่นะ
หนึ่งไปแล้วนำไปแล้ว1-0กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว
กัดแล้วโว้ย
กัดแล้วโอ้คาย โอ้ย น่าเสียดายคายแล้ว คายแล้วคายแล้วเอาใหม่เอาใหม่
แกเอาอีกแล้ว
ฮะ
เอาแล้วเนี่ย
ไก่เหรอ โอ้กัดดีเลย วัด เลยมั้ง ขายเหรอ โอ้
แล้ว
ยังไม่ขายใส่เลย
ไปแล้ว
วัดเลยวัดเลย เรียบร้อย เอ้ยแรงๆหน่อยโอ้เรียบร้อย มาอีกแล้ว
สองครับ
แต้มที่สองแล้ว
ตัวที่สองนะครับ
<laughs> ครับตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองใช้สวยอยู่นะ
โอ้ ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะ
ตัวที่สองไซส์โอเคครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย ได้ยัง
อ๋อนี่
กดเลยเอาเลยเลย เอา มันกัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วโอ้ยอยู่แล้ว แต้มแรกนะครับ เอาไหมเนี่ยเอาเพิ่มเปล่า เอาเพิ่มนะ
เอาเพิ่มไปเรื่อยๆ
โอเค นี่นะครับ มาแล้วครับ แต้มแรกของวันนี้นะครับ
ไม่แห้วแล้ว
ตัวที่ห้านะครับกัดเนี่ยเพิ่งจะได้ตัว
เฮ้ยพี่เราทำแต้มแล้วเว้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ตามมาติดๆแล้วเว้ย
แต้มแรกครับ คิดว่าจะแห้วใช่แล้ววันนี้ ก็ตามมากัดใกล้ๆเลย ปล่อยไปได้ตาแตกแล้ว เอา แต้มที่3ของวันนี้นะ ตัวแรกของเรา
ปล่อยไม่ได้
เรียบร้อย ปล่อยไม่ได้แล้วครับ
ตาแตก
โดนเบ้าตาไป
ไปมาฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ฝั่งนั้นนะ
ที่ดีเยอะของเนี้ย
ฮะ ตรงท่อนะน่ามีตัวนะ กัดแล้วเหรอ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว อยู่แล้ว
เราตีไม่กัด เจ้านี้ตีกัด ที่หาย
<laughs> มาแล้วแต้มที่สอง ปึ้ม เรียบร้อย ตีคู่ไปเลยครับผม คนละสองแล้วนะ
ตีคู่มาแล้ว
วันนี้ขอเก็บนะครับวันนี้ เก็บเพื่อไปทำ ปลาเกลือนะครับวันนี้ ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับ
วันนี้เราเดินไกลครับ วันนี้10 โลครับไม่ใช่ปลานะครับเดิน
เดิน
gripper หนีบ
มีอยู่นะไม่ยังไม่ใช่โอ้ใช้ก่อน
gripper อยู่ในมือแท้ๆ
เรียบร้อยครับ
สวยสวยสวย
ไซส์เกลือเลยนะครับไซส์
เขาตีกัดแต่ผมตีไม่กัดครับ เห็นแล้วแหละหลายรอบแล้วแหละ
อยู่ขึ้นอยู่จังหวะอ่ะนี่
ใช่
ร้อย
บอกแล้วเหยื่อตัวเดียวกัน ตีไปที่เดียวกัน อยู่ที่จังหวะจริงๆถ้าจะไม่กัดก็ไม่กัดเลย
อยู่ที่จังหวะนะ เหงื่อขาดเลย เหลืออยู่
เอามา
สดับ
สวยขึ้นอยู่ ปลาเกลือครับปลาเกลือ
คนละสองแล้วครับ
แต้มครับ
สี่แล้วตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ โอ้ย ไม่ได้ คิดว่าเปิดกล้องถ่ายแล้วเมื่อกี้นะครับ เนี่ยแต้มที่สามแล้วนะครับ
ตียัดเข้าไปที่เดียวกันแท้ๆ
แต้มที่สามแล้วนี่ ไซส์ดีเลยไซส์นี้ เหยื่อ สีเขียวนะ มาแล้วแต้มสามมาแล้วครับ
นำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย
ไซส์ดี
ใส่อย่างนี้หนูน่าเอาหน่อย
อ้วนตับเลยตัวนี้ ครับ
เฮ้ยเราได้เราถือหุ้นใหญ่ไว้ก่อนแต่ถ้าเล็กใหญ่นับหนึ่งนี่เราแพ้นะเนี่ย <laughs> เล็กใหญ่นับหนึ่งนี่เราแพ้เนี่ยเราถือหุ้นใหญ่อยู่ตอนนี้
พี่คิดว่าพี่นั่นนะ
ฮะ
คิดว่าพี่เปิดถ่ายเมื่อกี้นี่
เออ เกาะข้างนอกอ๋อเกาะริมปากนอกด้วย
เกาะมันสะบัดไงเมื่อกี้นี่ คาบเหยื่อ สะบัดเกาะในแหละ เกาะขอบปากพอดีกัดแล้ววิ่งเลย
นะ
นี่ครับ
กัดแล้ววิ่งเลยเหรอ
ไซส์อ้วนนะอ้วนตับเลย อ้าว แต้มที่5ของ เรานะวันนี้
ปลาเกลือ ไปใส่เกลือแล้วเผาเลยพี่แกะ
นี่ครับผม
อร่อยจะตาย
ยอดสุดยอด
ไซส์เนี้ย ก้างไม่เยอะด้วยไซส์
เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ
ติดครับ
เป็นไง
ไซส์สวยด้วยครับ
โอ้ได้แล้ว ได้มาแล้วได้แล้ว กัดตรงนี้เหรอ
กัดนี่
กัดใกล้ๆนี่โอ้ใส่ดีด้วยตรงนี้ แต้มที่6แต้มที่6แล้ว
มาแล้วนะตามมาแล้วนะ
ตีตื้นแล้ว ตามมาแล้ว คนละ3แล้วนะ
ตีตื้นมาแล้วนะ
น้องนิ่มตามมาแล้วโอ้ไซส์ดีอยู่นะฮะ เริ่มแล้ว เอา จำ
บอกแล้วว่าเหยื่อใหญ่เนี่ยชอบถ้ามันกัดนิ่มๆไปเลย
ได้ยินแต่เสียงกัดเมื่อกี้นี่
รถมา
5-6 ตัว ไป
กดถ่ายกล้องดิ
ถ่ายแล้วค่ะ
ครับเด็ด
อู้กัดลากมากัดเลยอ่ะ
กัดกัดกัดจะปล่อยนะ
โอ้ อันนี้ปลาคอกนะครับเดี๋ยวลูกมันอยู่ตรงนั้นนะ
ห้ามปล่อยนะครับให้เขาเลี้ยงลูก ลูกเขาไม่โต
นี่ปลาคอกผมคิดว่าไม่คิดว่ามันจะกัดนะ นี่แต้มที่7แต่ปล่อยนะตัวนี้ครับผมไม่ได้เอา ลองตีเล่นๆดูนะครับ นี่ลูกมันอยู่นั่นเลย กัด นี่กำลังเลี้ยงลูก แต้มที่7วันนี้มันไม่ใช่ปลา ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาเกมนะครับปลาเลี้ยงลูกปล่อยให้เลี้ยงลูกให้โตก่อน
ปล่อยไป นู่นเห็นไหมลูกมัน กำลังลูกมันกำลังโต
ปล่อยนะครับ
ไปแล้ว
ไป ถ้ากัดแล้วกระโดดอย่างเงี้ยปลาคอก
โอเค สรุปผลงานกันนะครับวันนี้ นี่ก็ได้ ไป6ตัวนะครับผม6แต้มได้คนละ3แต้มกับน้องนะครับ ฝนก็จะตกแล้วครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามารับชมให้กำลังใจ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ผลมาแล้วไป กลับเรา เรียบร้อย ได้อีกตัวนึงครับผม
จะตีไปอยู่แล้วเชียว
จะกลับอยู่แล้วครับผม ตรงจุดเดิมเมื่อเช้านี้นะครับ
ขึ้นไปนอนอยู่ตลอดพวกนี้
ตัวนี้แล้ว ตัวที่8นะครับผมตัวนี้ ส่งท้ายคลิป เอานี่ ถุงมาใส่ พอดีปลาเกลือนะครับใส่
เซเว่นเซเว่นสิบเว่น
แว่น ใส่กำลังห้าวไว้ว่าห้าว
อ้าวนะก็จับไปซะ
เรียบร้อยครับผม นิ่มจ๋าพี่เอาอีกนะนิ่ม ก่อนจะเดินทางกลับนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับผม
หย่อนปลาอยู่ไง
ของแม่จันนะครับผมปลาเยอะอยู่นะ
เอาวันนี้เป็นเด็กถือปลาให้เอาวันนี้เป็นเด็กถือปลาให้
นี่แต้มที่6นะ ไซส์เกลือไซส์พอดี
วันนี้เป็นเด็กถือปลาให้